ตามไปเรียน
น่าสงสารมาก
จริงเด็กนักเรียนอยู่เลย Call my name please อ่ะเขาชื่ออะไรอ่านเนี่ยพี่ลองอ่านสิ
อืม
เนี่ย
I I will call your name right now.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย
วันนี้ทำงาน
ชื่ออะไรวะ
วันนี้
ทีโอ
เตียวสันเจีย เตียวสันเจียเตียวสันเจียเตียวสันเจีย
พอตั้งแต่ไข่แป๊บนึงใจเย็น
ลูกบางเมฆเป็นคนจบ
จีซูจีมินเออจีซูจีมินว่ะ
คิดเด้
เด้ อะไรสอ อะไรวะ
จีมินชอบชุดซิกแพค
เอาเหรอ เราต้องไปซ้อมเอ่อท่าของจีซูแล้วล่ะ
กระแสไปแล้วว่าตอนนี้
ไหนพี่โจ๊กว่าจะเป็นหน้ากากอะไรอ่ะจีมิน
ลูกกูจะ
แล้วมันจะเป็นยังไงวะหน้ากากจีมิน
กูแต่งตัวเต็มก็แล้วกู
ต้องคุยกับเมียเหรอ
อืมเมียให้จองโรงแรมให้
นี่เดี๋ยวเขาจะไป on holiday เปเมียว่ะ เป งานเปเป้ต้องมา
ใช้เงินใช้เงินแก้ปัญหาพี่ชอบใช้เงินแก้ปัญหานะใครต้องการค่าศึกษาโรงเรียน direct message มาที่พลอยได้
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวจะบอกเมียแป๊บหนึ่งพี่พลอยน่ารักมีปัญญาฮัลโหล ป้าอู ฮัลโหลป้าอูสิฮัลโหลป้าอู
ป้าอู๋ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับป้าอู๋
Open your mouth เอาอีกแล้วพี่ก้อง Open your mouth
ใครอ่ะ
พี่ก้อง รุ่นพี่
พอเป็นยังเมาคืออะไร
คือมันจะชอบมีคนคือตอนที่พลอยเล่นอันเนี้ยบางตอนแรกๆอ่ะนางชอบมีแบบฝ่อมาเว้ยแล้วฝ่อก็จะบอกว่า open your mouth pussy อะไรอย่างนี้เลยเว้ยแบบแรงๆไปเลยเว้ย จริง you lady boy อ้าวเสียงกูอาจจะใช่ แต่กูไม่ใช่ lady boy ไงกูจะมีไง
อืม อืม
น้องทำดีนะตัวนี้ผู้ชายใหม่
มาริโอมาเรอร์ไม่ใช่ มาริได้มาริโอเลยเหรอโอ้ ไหนอยู่อยู่ที่บ้านเราออกกำลังกายยังไงไหนพูดสิ
แล้วก็ดูแลตัวเองนะ แล้วก็เล่น cardio ครับ cardio
ค cardio นี่คืออะไร
cardio มันจะมีคนแบบเหมือนนำเต้นอาราบิกอ่ะ
ไม่ใช่ใช่หรอวิ่งไม่ใช่หรอ
มันจะมีคนให้ทำ มันจะมีคนให้ทำนู่นนี่ตามเวลาที่เขากำหนดใช่ไหม แล้วภายในเวลาก็แบบสามสิบสี่สิบนาทีเนี่ยมันจะได้
อืม อ่า burn
มันจะ burn มากกว่าการวิ่ง
แล้วเราต้องร้องเพลงแบ็คพิงด้วยป่ะ burn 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 อย่างเงี้ย
อืม Now burn baby burn อีโมอีมีบอย
ยิงตกปารี
No burn but it burn.
ไปเนี่ยนะ
What are you saying? We're saying some random stuff in Thai. หน้ากากกะเพรา ชูฮา and ชู ฮียาคืออะไรวะ นี่หล่อขึ้นนะพี่ พี่โจ๊กดีเขาฟิตเนสค่ะ เขาออกกำลังกายตลอดที่บ้านจะไปดูในอินสตาแกรมนางได้ นางชอบโชว์พุงเดี๋ยวนี้โชว์กงโชว์กล้าม ดูโชว์อีกแล้ว ยังไม่มากล้ามยังไม่มา ยังไม่มา
ใจร้อน
ลองคิดดูสิถ้าเกิดกล้ามนางมาแล้วนางจะขี้โชว์มากขนาดไหน
โอ้โห ขี้โชว์เลยเนี่ย
<laughs> โอ้โหหัวหน้าเสมอ
เขาเอาใส่ใส่แล้วกูแต่ ความน่ารักแล้วแต่
แล้วเคยเห็นลูกๆของนางหรือเปล่าหน้าเหมือนนางทุกคน
เยอะไม่ได้ด่า
แต่บางเอ้ยแต่โตขึ้นมาแอบมีบางมุมเหมือนเหมือน
มึงจะแต่งอย่างเงี้ยมึงไม่ต้องโทรถามกู
คุณฝนนะ
ใช่
ลูกพี่อ่ะ
เอาเหมือนสิเหมือนเหมือน
มีบางมุมเหมือนเหมือนกันนะตอนแรกคือพอเห็นว่าเออเป็นเหมือนพี่เลย
เหมือนเหมือนพี่เลย
แต่บางมุมเอ้ยเหมือน
ผสม
เออเหมือน
มันจะผสมกันมีมีพ่อแล้วก็มีแม่เพราะว่ามันคือการ
<laughs> แล้วผสมยังไงคะผสมยังไง
มันคือการผสมพันธุ์ เอาจริงๆคุณลงแปลให้มันแตกผสมเผ่าพันธุ์
<laughs> เอออ่ะสมมา <laughs> เออ
พันธุ์ของพ่อพันธุ์ของแม่ผสมกัน
เออ
หน้าตามันก็ผสมเพราะมันคือการผสมพันธุ์
พันกันไปหมดเหรอแล้วตอนพันมันต้องพันยังไง
มิสอะมิส
ตอนพันมันต้องพันยังไง พัน
พันธุ์อะไรอะ
พันมือ
อ้าวมันตาดู
เอาไปให้จบ ผสมพันธุ์
ใช่เหรอ
พัน
นะ
นี่คุณพ่อเป็น เอฟ ซี พี่สองคนออกคุณพ่อเป็น เอฟ ซี พี่สองคนนะคะโอ้ดีจังเลยค่ะ
เขาบอกว่า อี อีพระเอกอีกคนอะหรือลูกชายาวเนี่ย ที่มีข่าวที่มีข่าวว่า ชื่อน้องบิ๊ก
พี่โจคิวเป๊ะปังมาก ยูจินกับยีวา
ไม่ลงทันแล้ว
ใช่ หน้าคุณพ่อเป๊ะ
วันเห็นน้ำตาใส่
อุ๊ย อุ๊ย
สวัสดีจ้า
เอ้ยเอ้ยพี่เคน
ตอบค่ะ
ไปชั้นสิบสองค่ะไลฟ์พี่เคน
แล้วเราก็ลงเลยเนอะ
สวัสดี
โอ้โหหล่อจังเลยโอ้โหหล่อสวัสดีโซเชียลใหม่ดิ
สวัสดีโซเชียล
เกลียด
ไม่งั้นเราลงไปเลย
แล้วลงไปเลยไหมแล้วเอาของลงไปเลยไหม
เอาของไปเลย ไปสัตว์
อย่าลืมดูพลอยด้วยนะครับพลอยพลอยไดอารี่อยากไปมากเลยอะ
ถ้าว่างเออเนี่ยถ้าว่างไปพร้อมกันไหมล่ะเป็นไง
ไปดีไปดีไปดี
ไม่เอาไปคนละทีดีกว่า
โห
จะได้แกล้งอีเคนเต็มที่ <laughs> พี่โจ๊กรู้สึกว่าจะสู้มันไม่ได้เดี๋ยวต้องให้พักพวกมาสู้ด้วย
คิดว่าพวกผมว่างนะเหรอ
ว่างเมื่อกี้ยังบอกว่าว่างอยู่เลย
ผมจะต้องไปแล้ว
หน้ากากกะเพรา
หน้ากากไข่
นะ
ตัวไม่ใหญ่แต่ไข่น่ารักจำไว้เลยหน้ากากกะเพรา
โอ๊ย จริงด้วยพี่โจ๊กตอนไปออกอ่ะ
พี่รถก่อน
สวัสดีค่ะพี่โจ๊กตอนไปออกพี่โจ๊กไข่ นี่เว้ยเป็นแบบเออน่ารัก
กะเพรา
โดนทำน้ำตาล
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
มาเลย